สวัสดีครับหมอโจ้นะครับวันนี้ก็จะมาแนะนำยาฉีดชีวโมเลกุลสำหรับรักษาโรคสะเก็ดเงินชนิดรุนแรงนะครับ LUMICEF นะครับหรือชื่อสามัญชื่อว่า brodalumab อันนี้ผลิตที่อิตาลีนะครับต้องเก็บในตู้เย็นอุณหภูมิ 2-8 องศานะครับก็จะมาแกะกล่องกัน ตัวยาก็จะถูกบรรจุใน syringe ที่พร้อมฉีดแล้วนะครับ เรียกว่า pre-fill syringe ก่อนฉีดแล้วก็จะเช็ดแอลกอฮอล์บริเวณที่เราจะฉีด ซึ่งเราจะเลือกตำแหน่งที่มีไขมันอยู่เยอะนะครับก็หมอมักจะเลือกที่รอบๆสะดือนะครับบางคนอาจจะฉีดต้นขาแต่มันก็จะลำบากในการฉีดหน่อยคนไข้รายนี้ผอมหน่อยไม่ค่อยมีไขมันเทคนิคการฉีดหมอก็จะต้องจับเนื้อขึ้นมาให้มันหย่งๆอย่างนี้นะครับ ก่อนอื่นเราเปิดฝา แล้วก็บีบไขมันนิดนึงนะครับแล้วก็จะฉีดเข้าไปชั้นไขมัน ตำแหน่งที่ฉีดอยู่ห่างสะดือประมาณสัก1 นิ้วนะครับแล้วก็เริ่มดันยาได้ เริ่มดันยา ปึ๊บ มันซึมๆก็เช็ด เรียบร้อยเจ็บไหมครับ
นิดนึงค่ะ
เจ็บนิดเดียวก็เหมือนฉีดวัคซีนที่เลือกตัวนี้เนี่ยข้อดีของมันก็คือออกฤทธิ์เร็วที่สุดแต่ความที่ออกฤทธิ์เร็วก็จะอยู่ได้สั้นตามโปรแกรมเนี่ยที่บริษัทแนะนำก็คือต้องฉีดทุก2 สัปดาห์แต่ว่าก็ได้คุยกันแล้วว่าอยากให้ออกฤทธิ์เร็วเพราะตอนนี้เนี่ยมันแสบมันปวดที่ผิวใช่ไหมครับมันไม่สบายเนื้อสบายตัวก็เลยอยากให้เอายาที่ออกฤทธิ์เร็วที่สุดก็เลยเลือกเป็น
ค่ะ
brodalumab แต่จริงๆที่หมอแนะนำมียาอีกตัวหนึ่งก็คือที่จะอยู่ได้นานออกฤทธิ์ได้3 เดือนแต่ยังไม่เลือกตัวนั้นเอาให้แรงก่อนเพราะเห็นเดินทางมาไกลมาจากที่ไหนนะครับ
มาจากกรุงเทพค่ะ
มาจากกรุงเทพเลยมาไกลจริงๆถ้าเกิดมาไกลเนี้ยหมอมักจะเลือกตัวที่ออกฤทธิ์ได้นานๆนะครับจะได้ไม่ต้องมาบ่อยก็สามารถส่งยาทางไปรษณีย์ต้องเป็นยาเย็นนะเป็นตู้เย็นที่ส่งไปถึงบ้านแล้วก็อาจจะฉีดเองได้หรืออาจจะให้สถานพยาบาลฉีดพยาบาลฉีดได้ทุกคนเพราะเป็น prefilled syringe เหมือนวัคซีนยี่ห้อนี้ฉีดง่ายหายไวๆหายเร็วที่สุดก็ตัวนี้แหละ